สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNS Series นะคะ วันนี้เราจะมาสปอย Anime จีนอย่างเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลย หลังจากที่หวังตงเอ๋อสลบไป ฮั่วอวี่เฮ่าตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้เอ่ยถามหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งไปว่า พี่เทียนเมิ่งตงเอ๋อจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมข้ารู้สึกใจคอไม่ดีเลยหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็ตกใจไม่แพ้กัน เขาจึงได้ตอบไปว่าข้าว่านางจะไม่เป็นอะไร นางคงจะเหนื่อยล้าจากการต่อสู้มาทั้งวัน ให้นางพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้นางก็จะดีขึ้นเอง ส่วนว่าข้านั้นก็จะพักผ่อนเช่นกัน ทันทีที่พูดจบ ร่างกายของเขาก็เหยียดออกพร้อมกับล่อนลงบนมือซ้ายของฮั่วอวี่เฮ่า เขาพันรอบนิ้วของฮั่วอวี่เฮ่าห้าครั้ง ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นแหวนหยก ในขณะที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกำลังจะผล็อยหลับไป จู่ๆเขาก็กระเด้งขึ้นมาจากนิ้วของฮั่วอวี่เฮ่าและลอยอยู่ตรงหน้า ดวงตาสีทองของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและสับสน ราวกับว่าเขากำลังสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เป็นอะไรไปพี่เทียนเมิ่ง ฮั่วอวี่เฮ่าพูดขึ้น หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจึงส่ายหัวและส่งสัญญาณให้เขาเงียบ ดวงตาของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเปล่งประกายเป็นสีทองจางๆ พร้อมกับดวงเนตรวิญญาณของฮั่วอวี่เฮ่าก็ถูกปลดปล่อยออกมาตามธรรมชาติ ฮั่วอวี่เฮ่ารู้สึกว่าคลื่นในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขากำลังปั่นป่วน ในขณะที่ร่างกายของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทอง หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งยังคงสามารถใช้พลังวิญญาณของฮั่วอวี่เฮ่าได้อยู่ เนื่องจากพวกเขาเชื่อมต่อกันผ่านคาถาสัญญาหลังจากที่ตัวเขาเปลี่ยนเป็นจิตวิญญาณ หลังจากที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกลายเป็นสีทอง เขาก็ล่อนลงบนแหวนพลอยแสงดาวที่อยู่บนนิ้วมือของฮั่วอวี่เฮ่า ไม่นานเขาก็ลอยขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า ทำไมเจ้าถึงมีรอยประทับทางจิตวิญญาณอยู่ในแหวนของเจ้า ไม่สิ มันคือผนึกวิญญาณต่างหาก และมันก็ทรงพลังเป็นอย่างมาก เจ้ารู้ไหม การที่เจ้านั้นมีผนึกวิญญาณของคนอื่นติดตัว มันจะเป็นอันตรายต่อเจ้ามาก พวกเขายังสามารถสอดแนมเจ้าได้ และอาจกระตุ้นบางสิ่งในร่างกายเพื่อทำลายเจ้า รีบเอามันออกมา ข้าจะช่วยเจ้าจัดการกับมันเอง ผนึกวิญญาณงั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง ฮั่วอวี่เฮ่าตอบอย่างตกใจ เพราะพลังวิญญาณของเขานั้นก็แข็งแกร่งพอสมควร และไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้ว่าเขานั้นมีผนึกวิญญาณของคนอื่นอยู่ และทันใดนั้นเอง ฮั่วอวี่เฮ่าก็ได้นึกถึงอะไรบางอย่าง ข้าพอจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นหมายถึงอะไร ไม่ต้องกังวลไปพี่เทียนเมิ่ง ฮั่วอวี่เฮ่าพูดขึ้นในขณะเดียวกัน เขาก็ยกมือซ้ายขึ้น แหวนพลอยแสงดาวก็เปล่งประกายแสงสีฟ้าออกมา และกระเป๋าใบเล็กๆก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา มันคือกระเป๋าที่หวังตงเอ๋อเคยให้เขาก่อนหน้านี้ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจึงพยักหน้าทันที พร้อมกับพูดขึ้นว่า ใช่อันนี้แหละ มันคืออะไรกัน ฮั่วอวี่เฮ่าจึงตอบไปว่า เจ้าสำนักเฮ่าเทียนให้หวังตงเอ๋อส่งต่อให้กับข้า มันเป็นกระเป๋าใบหนึ่ง แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร ผู้อาวุโสหนิวเทียนได้ผนึกมันไว้เพื่อไม่ให้หวังตงเอ๋อแอบดูแต่ข้าก็ยังเปิดมันไม่ได้เพราะระดับการฝึกฝนของข้านั้นยังไม่สูงพอข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นจดหมายนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งยังยืนการในความคิดของเขาเองเขานั้นจึงได้พูดขึ้นต่อว่ามันไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะที่ตัวของเจ้านั้นจะมีผนึกวิญญาณของคนอื่นอยู่ให้ข้าช่วยเปิดมันเถอะฮั่วอวี่เฮ่าจึงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพูดขึ้นว่าได้เลยแต่พลังวิญญาณของข้านั้นไม่สามารถเปิดมันได้พี่เทียนเมิ่งท่านไม่ได้ยืมพลังวิญญาณของข้าหรอนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจึงพูดตอบว่าไม่ใช่ว่าเจ้านั้นไม่มีพลังวิญญาณเพียงพอที่จะเปิดมันหรอกนะแต่เป็นเพราะเจ้านั้นยังไม่สามารถควบคุมพลังวิญญาณของเจ้าให้คงที่อีกอย่างผนึกวิญญาณนี้ก็ไม่สามารถทำให้ข้าสะดุดได้นอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็เด้งขึ้นเบาๆในขณะที่เขาพูดร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีทองพร้อมกับล่นลงในกระเป๋าดวงตาของฮั่วอวี่เฮ่าเปล่งประกายในเวลาเดียวกันแสงสีทองก็ค่อยๆไหลออกมาพร้อมกับพลังจิตวิญญาณของเขาเขาสัมผัสได้ว่าพลังทางจิตวิญญาณของเขากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแปลกประหลาดในขณะที่มันถูกส่งไปยังหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งพลังวิญญาณของฮั่วอวี่เฮ่าเริ่มบีบอัดภายใต้การควบคุมของหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งเขาได้มอบต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของเขาให้กับฮั่วอวี่เฮ่าแต่เขาก็ยังคงมีผนึกวิญญาณที่สำคัญที่สุดซึ่งมันได้รับการพัฒนามาจากชีวิตนับล้านปีของเขาหากไม่มีอีไลเคอร์ซื่อก็ไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถเทียบได้กับหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งในแง่การควบคุมพลังจิตวิญญาณพลังจิตวิญญาณที่ถูกบีบอัดค่อยๆไหลลงในกระเป๋าฮั่วอวี่เฮ่ารู้สึกว่าหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งนั้นกำลังใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อสร้างกุญแจผนึกวิญญาณของกระเป๋านั้นแข็งแกร่งมากหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งพยายามเปิดมันให้ลึกขึ้นและฮั่วอวี่เฮ่าก็ตระหนักได้ว่าหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งนั้นประเมินความแข็งแกร่งของผนึกวิญญาณนั้นต่ำเกินไปแต่อย่างไรก็ตามมันไม่สามารถหยุดยั้งหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งได้ทำให้พลังจิตที่ถูกบีบอัดนั้นเริ่มเข้มข้นขึ้นมากภายใต้การควบคุมของหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งและมันก็ค่อยๆเจาะลงไปในกระเป๋าเพื่อคลี่คลายพลังที่ถูกปิดผนึกจากภายในฮั่วอวี่เฮ่าเริ่มรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยเป็นครั้งคราวในขณะที่พลังทางจิตวิญญาณของเขายังคงไหลออกมาเขารู้สึกได้ว่าระดับพลังวิญญาณของเขานั้นลดลงแต่เขาก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งนั้นมีความเข้าใจเกี่ยวกับพลังทางจิตวิญญาณของฮั่วอวี่เฮ่าและเขาก็มั่นใจว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งนั้นจะไม่ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อเขาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเสียงแป๊กดังขึ้นอย่างแผ่วเบาปากของกระเป๋าส่องแสงสีทองที่แปลกประหลาดแสงสีทองนั้นกลายเป็นเส้นสีเขียวก่อนที่จะแตกกระจายเป็นจุดเล็กๆและค่อยๆเลือนหายไปในอากาศในขณะเดียวกันแสงสีทองบนร่างกายของหนอนแม่น้ำแข็งเทียนเมิ่งก็หายไปเช่นกันผนึกนี้แข็งแกร่งจริงๆแต่มันก็ไม่เกินความสามารถของข้า วีเฮ่าเจ้าอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะดูกระเป๋าตอนนี้เจ้าควรทำสมาธิให้เร็วที่สุดเราให้จิตวิญญาณของเจ้านั้นฟื้นตัวเสียก่อนหากเจ้าไม่ฟื้นตัวจากการใช้พลังจิตวิญญาณในระดับนี้โดยเร็วที่สุดมันก็จะส่งผลกระทบต่อทะเลแห่งจิตวิญญาณของเจ้าเมื่อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพูดจบเขาก็กลับไปที่นิ้วมือข้างซ้ายของหัวหวีเฮ่าและเปลี่ยนกลับเป็นแหวนหยกทันทีหัวหวีเฮ่าตั้งใจที่จะนั่งสมาธิถึงแม้ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งนั้นจะไม่ได้เตือนเขาก็ตามเพราะเขารู้สึกเวียนหัวและการมองเห็นของเขาก็พร่ามัวเล็กน้อยเนื่องจากว่าเขานั้นใช้พลังวิญญาณทั้งหมดหัวหวีเฮ่านั่งสมาธิและเพ่งสายตามองไปยังด้านในอาการวิงเวียนศีรษะและความเหนื่อยล้านั้นช่วยให้เขาเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิได้อย่างรวดเร็วเขาจดจ่อกับมันมากขึ้นในขณะที่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาก็ค่อยๆกลับสู่สภาวะปกติส่วนว่ากระเป๋าก็ได้ส่องแสงสว่างจางๆอยู่บนเตียงข้างหัวหวีเฮ่าความเจ็บปวดในหน้าอกและซี่โครงของเขาก็ได้รับการรักษาด้วยความสามารถในการฟื้นฟูอันทรงพลังของเขาเมื่อเขาตื่นขึ้นจากการทำสมาธิพลังวิญญาณมากกว่าครึ่งของเขาก็ได้รับการฟื้นฟูหัวหวีเฮ่าสูดหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆลืมตาพลังวิญญาณที่ไหลเวียนทั่วร่างกายของเขานั้นอ่อนโยนและเบาบางมากขึ้นเขามองไปยังท้องฟ้าที่อยู่ด้านนอกซึ่งตอนนี้ท้องฟ้าเป็นสีครามกลางคืนกำลังจะหายไปและรุ่งสางกำลังจะมาถึงอารมณ์ของหัวหวีเฮ่าสงบลงหลังจากที่เขานั่งสมาธิมาตลอดทั้งคืนข้าจะอธิบายสถานการณ์เมื่อวานนี้ให้กับตงเอ๋อฟังยังไงดีหัวหวีเฮ่าพึมพำกับตัวเองจากนั้นเขาก็เดินไปเปิดหน้าต่างลมที่เย็นยะเยือกยามเช้าก็ได้พัดผ่านร่างของเขาทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของเขาในทันทีหัวหวีเฮ่าก้มหน้าลงมองดูแหวนหยกในมือข้างซ้ายที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งสร้างขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ไม่ใช่แค่ความฝันทันใดนั้นเองเขาก็นึกถึงกระเป๋าที่ถูกเปิดผนึกเมื่อคืนมันยังคงวางอยู่ที่เตียงเหมือนเดิมหัวหวีเฮ่าไม่รอช้ารีบหยิบมันขึ้นมาทันทีเขาจึงรีบเปิดกระเป๋าดูในนั้นมีแผ่นหนังสองส่วนส่วนแรกนั้นเป็นจดหมายส่วนที่สองนั้นเป็นแผนที่หัวหวีเฮ่านั่งลงที่เตียงด้วยความสับสนในขณะที่เขามองดูเนื้อหาในจดหมายซึ่งมันได้ระบุไว้ว่าหวีเฮ่าข้าเชื่อว่าเจ้านั้นจะสามารถทำงานนี้ให้สำเร็จได้เมื่อเจ้านั้นได้เห็นจดหมายฉบับนี้ข้าลังเลอยู่หลายครั้งก่อนที่ข้านั้นจะตัดสินใจส่งต่อความรับผิดชอบนี้ให้กับเจ้าข้าบอกกับตงเอ๋อว่าเมื่อข้าให้กระเป๋าใบนี้กับเธอเธอจะสามารถให้กระเป๋าใบนี้กับเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเธอนั้นแน่ใจว่าเจ้านั้นจะเป็นสามีในอนาคตของเธอมีบางอย่างที่ข้าต้องบอกเจ้าเกี่ยวกับอนาคตของเจ้ากับหวังตงเอ๋อตงเอ๋อนั้นเกิดในสำนักห้าวเทียนร่างกายของนางอ่อนแอมาตั้งแต่เกิดข้าและน้องชายรวมถึงพ่อแม่ของนางพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้นางแข็งแรงเหมือนกับเด็กคนอื่นแต่ว่าความพยายามทั้งหมดของพวกเรานั้นกลับสูญเปล่า จู่ๆพวกเราก็ค้นพบว่านางนั้นมีโรคประหลาดตอนที่นางอายุสามขวบ ปกติวิญญาณยุทธของมนุษย์จะยังหลับไหลเมื่อตอนอายุสามขวบ และมันจะตื่นขึ้นเมื่ออายุหกขวบ แต่ว่าวิญญาณยุทธของตงเอ๋อนั้นกลับตื่นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเมื่อนางอายุสามขวบ และมันตื่นขึ้นสองดวงพร้อมกัน วิญญาณยุทธที่ตื่นขึ้นก่อนกำหนดนั้นจะส่งผลกระทบต่อร่างกายที่อ่อนแอแต่กำเนิดของนางเป็นอย่างมาก และมันก็ได้สร้างบาดแผลไว้ให้นางอย่างมหาศาล เจ้าจะสังเกตเห็นเมื่อเจ้านั้นตรวจสอบมันอย่างใกล้ชิด มันจะมีลวดลายคล้ายตรีศูลทองคำปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเธอ เมื่อเธอนั้นขยายขีดจำกัดของร่างกายและความสามารถของเธอ มันคือตราประทับของพ่อเธอที่ใส่ไว้ในร่างกายเพื่อระงับบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเธอ พ่อแม่ของเธอได้เดินทางไปทั่วโลกเพื่อค้นหาสมุนไพรและยาแปลกใหม่เพื่อมารักษาเธอ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ค่อยอยู่ในสำนักห้าวเทียน พ่อของเธอบอกกับข้าว่าตราประทับนี้จะสามารถระงับบาดแผลภายในของเธอได้จนกว่าเธอนั้นจะมีอายุถึง ยี่สิบ ปี และถ้าพวกเขายังไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของเธอได้ภายในอายุ ยี่สิบ ปี เธอก็จะหวาวีเฮารู้สึกถึงน้ำหนักของจดหมายฉบับนี้เมื่อเขาอ่านมัน เขารู้สึกราวกับว่ามีมือขนาดใหญ่กำลังบีบหัวใจของเขาไว้แน่น เขารู้สึกปวดใจจนแทบหายใจไม่ออก แต่เขาก็ยังอ่านมันต่อไป ในที่สุดพ่อแม่ของตงเอ๋อก็พบกับสมุนไพรที่สามารถรักษาบาดแผลภายในของเธอได้ แต่มันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าสมุนไพรชนิดนี้มีกฎเกณฑ์ท้าทายที่สามารถตอบสนอง สมุนไพรนี้จะสามารถดึงได้โดยผู้ชายที่รักเธอเท่านั้น และเขาก็ต้องใช้เลือดของเขาเพื่อดึงมันขึ้นมา การดึงสมุนไพรชนิดนี้ออกมาอย่างแรงจะทำให้มันเสียหายและสูญเสียประสิทธิภาพทางยาไป ซึ่งสมุนไพรชนิดนี้ก็มีชื่อว่าดอกฤดีอาวรณ์สำหรับการสปอยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ